ก็มาถึงที่สภาวิศวกรนะฮะทีมงานบานาบานาน่าแม็กทีวีฮะ นี่เป็น เซเลบนะครับผม จานปุ๊กครับผม เพิ่งมาจากตกปลาฮะ
นี่ครับผม
ไปประเมินพนัก
ผมแต่งตัว
ประเมินเงินเดือนให้พนักงานแล้วก็มาถึงเมื่อเช้าเจอกันที่
แบบสะทุนม้ามาก
โชคชัย ด้วยสภาพอิดโรยเขาไป สาวแหนอยู่ที่พุ่มไม้ แล้วเขาก็บอกว่าไปซ่อมรถมาไปเจอเพื่อนเนาะ นี่ก็เป็นจานบอยนะฮะ ช่องใหม่ของเขาครับจานบอยแดดดี้คิดฮะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกผลงานเท่าไหร่ครับผม
ไม่ค่อยได้คิดอะไรฮะ
ไม่ค่อยได้คิดอะไรสมองเบลอ
ไปดีกว่า
เราจะเกาะติดชีวิตปุ๊กฮะ
แบบ หมาอยู่
ตอนนี้
ครับนี่คือสไตล์ของการแต่งตัว
ใช่ฮะ กล้องอาจจะไม่ค่อยมีแสงอะไรเหมือนที่เขาถ่ายกันนะว่าเราไม่เน้นคุณภาพของกล้องนะฮะ ตอนนี้เราก็พาปุ๊กมาดูร้านข้าวฮะ เรียบร้อยครับขูดดากครับผม ผมบอกแล้วอย่าไปโหลดฮะ ครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงตรงหน้าพ่อวิษณุนะฮะ มีคนไปกราบขอพร เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับผม ทุกเช้าอย่างนี้นะฮะ สวัสดีครับผม โอ้ดูมันแต่งตัวฮะมันให้เกียรติสภามากเลยฮะ ดูฮะ ปุ๊กจะพาผมไปไหนครับ
น้องๆหนูๆอย่าเอาเยี่ยงอย่างนะครับการแต่งตัวว่าถือว่า
อ๋อ เอาอย่างได้แต่อย่าเอาเยี่ยงนะ
เรามาก่อน เรามาแบบสบายๆก่อนครับแต่ว่าเดี๋ยวเราก็ต้องเปลี่ยนตัว
อ๋อ ครับผม
เครื่องแต่งกายให้เรียบร้อย
นี่ฮะจุดเตรียมพร้อม
ถ้าไม่รอทำแบบนี้ไม่ได้ครับ
นี่เป็นที่จอดรถที่สภานะครับผมไม่รู้เขาให้ถ่ายวิดีโอหรือเปล่านะครับผมหน้ามึนถ่ายฮะ เอาละฮะเราก็มาถึง จุดบริเวณที่เราจะเอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวผมปลดล็อกก่อนนะครับคุณพุกใจเย็นนะ
ข้าวก่อนดีกว่า
โอเค
เดี๋ยวผมได้กระเป๋าตังค์แล้วเราอยู่รอดแล้วครับ
เอา
ตอนนี้เราอยู่รอดแล้วครับเรามีตังค์แล้ว
เอาฝาก ถ่ายต่อนะผมจะเอาตังค์มา
เอาผมนึกว่าคุณใช้กล้องหน้า
ผมกล้องหลังนะ
อันนี้คือดากของเขานะครับขอดู อันนี้คือ นี่คือ